For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ ดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัย และประชาชนในชุมชนรอบข้าง
โรคนอนเกิน คุณผู้ฟังเคยมีอาการแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าคะ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนเงียบๆคนเดียว และไม่อยากตื่นขึ้นพบใคร เพราะหัวใจก็ยังเสียดายที่ฝันดีๆกำลังจะจบและหายไป จังหวะเคลิ้มๆแบบนี้ เป็นใครก็คงไม่อยากจะตื่นกัน ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาสุดๆเลยนะคะ แต่ที่ไม่ปกติก็คือประเภทนอนไปแล้วเกิน แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง ก็ยังรู้สึกว่านอนไม่พออยู่ดี และโรคที่เราจะเอ่ยถึงนั้น ก็มีอาการใกล้เคียงกับคนขี้เกียจเป็นอย่างมากนะคะเพราะกว่าจะลุกจากที่นอนได้ ไม่อยากตื่นนอนไปทำงาน กว่าจะขุดร่างตัวเองลุกขึ้นมาได้ ลุกแล้วล้มไปแปดตลบ พอไปถึงที่ทำงาน ถึงที่ประชุมก็แอบหลับ ตอนบ่ายก็แอบงีบ จนบางทีอาจจะรู้สึกรำคาญตัวเองว่าจะง่วงอะไรกันนักหนา นอนไม่อิ่มสักที เป็นอย่างนี้ทุกวัน จากแค่สับประงกเวลาประชุม ก็อาจจะแย่ขนาดหลับได้ทุกที่ทุกเวลาโดยต้นเหตุที่สำคัญที่ทำให้นอนไม่พอสักทีนั่นก็คือ การอดนอนมาเป็นเวลานานและบ่อยๆ จนร่างกายพักผ่อนไม่พอ ทำให้เรานอนเท่าไหร่ไม่รู้จักพอสักที นาฬิกาชีวภาพในร่างกายก็แปรปรวนปรับเวลาผิด เช่น เดินทางข้ามประเทศที่ต่างช่วงเวลากันมากๆ ฮอร์โมนในร่างกายหรือสารเคมีในสมองก็ไม่ปกติ ทำให้ร่างกายนอนมากผิดปกติ นอนกรน มีภาวะการหยุดหายใจในช่วงหลับทำให้ร่างกายรับออกซิเจนไม่เพียงพอ เนื้องอกในสมอง และโรคอื่นๆที่ทำให้อยากนอนตลอดเวลา จนเป็นที่มาของโรคนอนเกิน หรือที่เรียกกันว่า hypersomnia ซึ่งเป็นอาการตรงข้ามสุดขั้วกับโรคนอนไม่หลับ หรือ insomnia ที่เราทำตาค้างจนโทรมเป็นซอมบี้ แต่นอนเกินหมายถึงว่าความรู้สึกที่อยากจะนอนอยู่ตลอดเวลา ง่วงนอนมากเกินปกติ ถึงจะนอนแล้วก็ยังไม่พอนอนกลางวันได้วันละหลายๆรอบ และตื่นมาแล้วก็ยังง่วงอยู่ ไม่สดชื่น สมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก ชีวิตเหนื่อยเฉื่อยชาหดหู่ ทำให้กลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ เป็นหนักขึ้นจะหลับได้ทุกขณะ หลับได้แม้แต่ตอนกินข้าว ถ้าถึงขั้นนั้นแล้ว คงต้องรีบไปพบหมอโดยด่วนเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนจะไปพบคุณหมอเรามีวิธีช่วยขจัดอาการหิวนอนตลอดเวลา เพื่อให้คุณผู้ฟังได้ทดลองปฏิบัติกันก่อนดังนี้ค่ะควรตั้งเวลาเข้านอนไม่เกินสี่ทุ่ม เพื่อให้ร่างกายมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น เพราะตามปกติแล้วร่างกายของคนเราจะนอนหลับเป็นรอบ ถ้าเริ่มตั้งแต่เคลิ้มเคลิ้มสลึมสลือไปจนถึงขั้นหลับลึก จะกินเวลารอบละ เก้าสิบ นาที คืนละ ห้าถึงหก รอบ ยิ่งนอนหัวค่ำ ก็ยิ่งจะทำให้เรามีโอกาสที่จะนอนหลับลึกได้มากยิ่งขึ้นค่ะ กำหนดตารางเข้านอนและตื่นนอนเวลาเดียวกันทุกๆวัน ติดต่อกัน ยี่สิบแปด วัน ซึ่งในช่วงระหว่างนี้ ร่างกายของคนเราจะสร้างระบบนาฬิกาชีวิตของตัวเราเองขึ้นมาใหม่ และตื่นเองได้อย่างสดชื่น โดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก ข้อต่อมาคือจัดห้องนอนให้โปร่ง อากาศระบายได้ดี เพราะร่างกายได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ จะทำให้สมองเสื่องซึม และง่วงนอนตลอดเวลาการออกกำลังกายนั่งสมาธิจะเป็นการสร้างออกซิเจนในเลือดให้มากขึ้น และยังทำให้ร่างกาย active ด้วย สุดท้ายก็คืองดอาหาร junk food น้ำอัดลมแป้งขัดขาวเบเกอรี่ ซึ่งทำให้น้ำตาลในเลือดไม่ปกติ ร่างกายควบคุมไม่ได้ ทำให้ง่วงเหนื่อย ตอนที่ระดับน้ำตาลตกนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ฟังลองเช็คตัวเองดูนะคะว่าเรามีอาการดังกล่าวมาข้างต้นหรือเปล่า และลองปฏิบัติตามที่แนะนำไปเบื้องต้นแล้ว หากทำแล้วยังไม่หาย ส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตของเรา เห็นทีว่าคุณผู้ฟังคงจะต้องไปพบหมอจริงๆซะแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ health and trend dot com ค่ะ
ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ